การก่อสร้างถนนไม่ว่าจะเป็นถนนชั่วคราวหรือถนนถาวร เราสามารถเลือกนำ Geotextile มาใช้ในการแยกชั้นวัสดุเพื่อเพิ่มเสถียรภาพของชั้นโครงสร้างทางได้ครับ ธรรมชาติของชั้นโครงสร้างทางหรือธรรมชาติของดิน เมื่อมีน้ำผิวดินมาก็จะเกิดการเคลื่อนตัว หรือเกิดการจมตัวลงเป็นจุดๆทำให้การควบคุมการแตกร้าวของชั้นผิวทางเป็นไปได้ยากด้วยครับ สำหรับโครงการนี้เลือกใช้ Non-Woven Geotextile ซึ่งมีความสามารถในการรับแรงดึงได้สูง เหนียว ฉีกขาดยาก ยืดหยุ่นตัวสูง แล้วก็ระบายน้ำได้ดี มาใช้ปูเพื่อแยกชั้นวัสดุในชั้นโครงสร้างทาง เพื่อเพิ่มเสถียรภาพครับ และในขณะก่อสร้างเราอาจเลือกใช้ตะปูตอกเพื่อยึดรั้งแผ่น Geotextile ให้ตึง ไว้ชั่วคราวแบบนี้ก็ได้ครับ และถ้าเราเพิ่มเสถียรภาพของชั้นโครงสร้างทางให้ดีขึ้น ก็เท่ากับเป็นการเพิ่มอายุการใช้งานของชั้นผิวทาง และช่วยลดการแตกร้าวได้เยอะเลยครับ วัสดุที่ถูกจัดส่งมาหน้างานจะถูกบรรจุในแพคเกจจิ้งที่เรียบร้อยมิดชิดแบบนี้ แต่หากต้องมีการจัดเก็บวัสดุไว้ที่หน้างานเป็นระยะเวลานาน ก็ไม่ควรปล่อยให้ Geotextile ตากแดดโดยตรง โดยอาจมีผ้าพลาสติกคลุม หรือมีหลังคาชั่วคราวแบบนี้